เดี๋ยวนี่ก็ได้แล้วจากนี้ไปอะ
มาตั้งแคมป์กันนะครับ อ่าโดย
ลงมาคันเล็กเนี่ยเราจะจากนี้ลง
อ่าอาจารย์ต้นครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ก็น่าจะเป็นใกล้ๆกับวัดเขาแก้วนะมันเป็น ภูเขาหินอะไรสักอย่างสวยดีครับก็เลยพักตรงนี้คืนนี้ครับ
อ่า ใช้ได้ครับตอนนี้
ก็คาดว่าจะกางเปลตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นที่กางเต็นท์
ครับครับ วิวสวยครับนู่นออกไปเห็นตัวเมือง ข้างนอก ครับครั้งแรกครับครั้งแรกครับโอ้เน่ครูป้าย อ่าคนนี้ครับ
ครับผม
<laughs>
อันนี้ไม่ต้องออกนะเดี๋ยวช่วยดีเดี๋ยวไว้แขวนของ
เหมือนจะไม่เหนื่อยนะครับ
เหนื่อยใช่ไหม
แต่ก็นิดหน่อยครับ
นู่นเราจะนู่นจริงๆเรานู่นจุดเราไปเขานู่นน่ะ
ใช่ครับ ดีกว่าดีกว่าเนาะ
ใช่ อ่าตอนนี้เราก็จะหาจุดกางเต็นท์ได้ละเราก็ต้องหาฟืนครับอันดับแรกนะอาจารย์ต้นกำลังตัด กิ่งไม้ทำฟืนอยู่
คือจะเอาเอาเอาทำกลางเปกลางอะไรให้เรียบร้อย
อันนี้ครับเดี๋ยวเราจะหาที่กางเต็นท์ แต่ผมวางจุดไว้ตรงนี้ครับเนี่ยเพราะว่ามันเราไม่ได้เอาเสื่ออะไรมาลองเราก็ต้องหาที่เป็นหญ้านุ่มๆนะครับเดี๋ยวไปตัดหญ้ามาเพิ่ม นะ ลองดูครับตรงนี้ อ่ะคนนี้เรากางเต็นท์กันตอนนี้ ครับ เอาหาที่หญ้านุ่มๆเราก็ไม่มีอะไรมาก นะนี่เลยครับกอหญ้าแล้วเราก็ทำให้มัน ราบๆไว้
ไหนก็ได้เราก็เลือกที่นอนก่อนเลยไอ้ก่อไฟไม่ใช่เรื่องใหญ่
ราบๆเลย ง่ายครับ ง่ายไปก่อน
แต่ความจริงไม่อยากจะเอาร่องนั่นก่อไฟอะเดี๋ยว
ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วครับนี่ด้านล่างครับโอ้นี่ ด้านบนครับ คุณเทิงคุณต้นเนี่ยเป็นแบบ เปครับ เปบุคคล
เหนื่อยครับ
เนี่ย
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่มันร้อนร้อนแดด
เออ แต่เริ่มละ
ตอนนี้มีถั่วฝักยาวผมเห็นถั่วฝักยาวครับเดี๋ยวให้กูป้ายขึ้นไปเอาถั่วฝักยาวดีกว่า
ไหน
บนต้นนะ
ไม่ใช่
ถั่วฝักยาว
ไม่ใช่ละ เตรียมฟืนนะครับทำ อันนี้เป็นเตา สนาม นี่ตะแกรง
จ้า แล้วนี่จ้า
อันนี้เคียงครับ อ่าเคียงธรรมชาติ อาจารย์เนครับอาจารย์เนมืออาชีพเขาต้องต้องยกให้ครับเรื่องทำเขียงเนี่ยนะ
ครับผมเพราะว่าบ้าน ขายผ้าครับ
ไปพลาดแล้ว
ครับผม
ต้องระวังมือนะนี่ ระวังมือระวังเข่านะ โอ้สวยงามคนนี้เยี่ยมมาก
เมื่อก่อนขายผ้าครับอยู่บ้าน
ไข่พระ
ช่วยแม่ขายพระ
ไข่พระ
พระ
พระ
พระมีด
เออ
แล้วก็ ไม่รอช่วงโควิดครับไม่มีเลยครับ ก็เลยต้องมาทำเขียงต่อ
อืม
เขียงลาบปลาร้า ครับผม ไม่มีอะไรมากครับ
มีครับไม่มีอะไรมาก
งงโอเคครับเขียงของเราก็เสร็จสมบูรณ์ครับ อ่า ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ สองนาที
อยู่ที่มีดครับ
ครับ อืม
มีดทำไม่ใช่มีดนะ มีดนี่แหละมีทับนี่แหละ
อืม
อุ้ยเปื้อนเลย แม่ล้วงเลย
โอเคครับ อ่าใช้งานได้
คุยอวดพอเลย
เก้าอี้สนามของอาจารย์ต้นนะครับนี่ครับ ผูกเงื่อนแล้วพี่
เงื่อนเอ่อเขาเรียกว่าเงื่อนผูกประกบสามธรรมดานี่แหละ
อ๋อครับ อ่าแล้วก็เสียบสามมุมนะฮะ
นั่งได้สามคน
อ่านี่
นั่งถูกนี่เป็นการนั่งที่ผิดวิธีนะครับ
ได้ไง
นั่งถูกวิธีคือต้องนั่งตรงกลาง สามแง่นี้
นี่ก็นั่งหันหน้าคนออกคนละทีเหรอ
อ๋อสามคนเหรอเสียบไม่ตด
นี่นี่นี่น้อง
เสียบตด
มีครบมันอีกคนนึง
โอ้ยมาได้นะ
ทำก่อนนะเรา
เฮ้ยครับ อ่าโอ้ขอท่านี่ใช้ได้ผ้า
แต่ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าไม้ยาวกว่านี้มันก็จะตึงหน่อย
โอ้
อันนี้ไม้มันหายากเอา
จะลมละ เดี๋ยวเรารีวิวมีดนะมีดอะไรนะ
นี่สมุไรเขา
สมุไรไว้คว้านท้องเนาะ
เอาไว้ มาน้องครับ
คาราคิรี
นี่ พี่ดูความคมปากได้ยังไง
นี่ นี่สามารถทำเขียงได้นะครับใช้มีดเล่มนี้เล่มเดียวเนาะ
ใช่
ครับ
บางเออบางที่เขาก็ใช้มีดนี่ถมที่สร้างได้
ซื้อมา
ประมาณสามแสน
สามแสน
สามแสนถึงสามล้าน
เออ
ผม
ไงไหม
ก่อนที่จะลงเสาบ้านนะ
ถ้าสามแสนชิ้นนี่สักกี่บาทพี่
เออ
ก็ชิ้นละสามร้อยก็ประมาณนั้นแหละคูณไปศูนย์กี่ตัวก็ไปกันไป มันเจ๋งเลขด้วยเนาะ
มีดนี่พี่ดูจากลวดลายแล้วพี่คิดว่ามาจากประเทศอะไรครับ ดูจากพี่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะ
อืม
อ่านะครับรีวิว สนใจติดต่อได้ครับจันเน
ติดต่อได้ที่ครูต้นครับผม
อ่า
เอาไปผมดีนะครับ
เชฟนี่ ค่ำแล้วครับในเชฟ
โอเคอันนี้กินได้แล้วเดี๋ยว
เชฟต้นครับกำลัง ทำปรุงอาหารในการย่างครับย่าง
ขออีกหน่อย
เลยมีเดียมให้
โอเค
หลักการที่ถูกต้องในการใช้ตะเกียงก็ต้องให้คอย เราต้องให้คอยนะ
เอาเอาอะไรมาตวงเอาจานในในจานพี่อยู่นู่นน่ะ
นี่
จานจานอยู่ตรงใกล้ๆเป้พี่อ่ะมันจะเป็นจานไอ้ท้องลึกอ่ะไม่
ได้แล้ว
หลังจากนอนหนึ่งคืนเราก็ได้เวลา
ใช่ก็
กลับแล้วครับนี่ทางกลับเป็นทางเส้นทางใหม่ลงเขาพอดี นะ ลงเขาอย่างเดียวครับ ทางลาดทางลาด จบทริปครับวันนี้ ขยะเราก็ต้องเอากลับไปไว้ที่บ้านทิ้งที่บ้านนะเดี๋ยวปล่อยไว้ที่นี่ นี่ก็เห็นตัวเมืองอุตรดิตถ์ ใครสนใจก็มาได้นะครับทางขึ้นเขาวัดดอยแก้วเนาะ เขาแก้วนะ เส้นทางทะลุไปหมู่บ้านไหฮะ เส้นนี้ นะครับ สุดยอดครับ